ดีใจจังวันนี้ได้สอบก่อน
รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอแทบไม่มีใครรู้ไม่เคยบอก ท่าทีที่ไม่แสดงออกก็รู้ว่าเราไกลกัน ต่างมีไว้เช่นกันเลยได้แต่คิดอยู่ในใจ ก็ทำได้แค่คอยห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ ไม่รู้ว่า เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆนี่ห่วงใยนี่ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพลามัวมามองฉันคนที่ไกล ก็พอแล้ว